พาดหัวข่าววันนี้ ราคาทองคำวันนี้ 11 พฤษภาคม 2563 ราคาก่อนตลาดเปิด มาเช็คราคากันเลยครับ
มาเป็นส่วนหนึ่งกับเราได้ที่ บ๊อบบี้ Channel มี 2 ช่องทางการติดตามรับชม บ๊อบบี้ Channel YouTube บ๊อบบี้ Channel fanpage ครับ ทักทายคุยกันได้สำหรับแฟนคลับ FC ทุกท่านกราบสวัสดีครับ สวัสดีผมบ๊อบบี้ Channel นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับบ๊อบบี้ Channel ด้วยนะครับ